ชมสวัสดีค่ะ จ้าจ้าขอตัวก่อนครับ จ้าจ้าชัยภูมิปู่ชัยภูมิ กำลังรับชมสวัสดีค่ะ จ้าจ้าขอตัวก่อนครับ จ้าจ้า เดี๋ยวฉันก็บ่แม่นมือใหม่ดอกพี่น้องว่ามันมือเก่าคักพี่ดอกสิเป็นปีแล้วจ้ะ ลงนานี่ก็ปีบ่รู้เด้อทั้งเที่ยไหว้ฮอดลูกฮอดหลาน <laughs> เป็นภาษาอังกฤษพี่น้องจำบ่ได้บ่รู้จักนะ ชื่อว่าจั่งใดยายเชียงก็อ่านบ่ออกนี่ไล่บ่มื้อนะไล่ยามใดจ้า คุณจำปีสารคุณกำลังรับชมสวัสดีค่ะ คุณจำปีคนสวย ลึกๆขึ้นอ่านก็สิบ่ทันเบิ่งของเจ้าดอก <laughs> ทักทายทักทายกันจ้า อีก5 นาทีผมก็ คนที่เข้ามาแล้วเด้อ
ใช่แจงเนี่ย
ขอบคุณมากมายค่ะ
เป็นคนที่ไปรู้กับ นะเมื่อ10 ปีก่อนตอนนั้นก็ยังเคยเจอแจงอยู่ตอนนั้นแม่ของแจง
ไล่สะสมนาที เพิ่มนาทีการมองเห็นพี่น้อง สะสมนาทีกับแมนเพิ่มนาทีกับแมนพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
กับต้นนั่นแหละ ตอนนั้นที่ยังแบบปกติอยู่ยังทำงานปกติยังสติสตังค์ยังดีอยู่เนี่ยไปคบกับต้น แล้วเงินที่หา
ไปอยู่ ทีแล้วหลายทีแล้ว200 300ไร่ ไปอันซื้อบักนัดน้ำเล้าไปเอาอันลูกมันคุณธนา
คือทำไมถ้าเกิดเป็นอดีตแฟนเลิกกันแล้วทำไมเขาถึงไป
อันในช้างตะกี้ก็ไล่ดีดีดอกพี่น้อง
ระเหเร่ร่อนสร้างสะพานอะไรอย่างนั้น
บ่มีคนไข่ใครเขามาเบิ่งกันเลยหยุดไล่มายินดีต้อนรับทุกคนจ้า มาเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆยิบตื่นมือเก่ามือใหม่กัน ไปน้ำกันคือเก่าแหละเนาะ ไล่1 ทุ่มลง2 ทุ่มสู้อะไรพี่น้อง ผ่านมาพอ
ได้ทั้งหมดเนี่ย มันหมดตัวไปเลย ไม่รู้ว่าเอาไปไหนอะไรยังไงหมด ทีนี้พอเห็นข่าวตรงนี้เนี่ยเฮียตีบอกเฮียตีก็รับไม่
ชมมาให้กำลังใจกันเนาะจ้า ผ่านไปผ่านมาเห็นไลฟ์สดอยู่ก็แวะเบิ่งกันเด้อพี่น้อง จะผ่านไปซื้อๆเบิ่งกัน แต่ก็มีรายได้อยู่นี่ขึ้นมันก็ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องคลิปบ่ปังก็ขึ้นยาก ก็มีได้ทักทายกันได้ค่ะคุณธนาคุณเสือดาเสือขาว
ได้รับจากเกมเสมอทีมมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ทำได้เลยจ้า ทักทายได้ค่ะ ยามนี้แหละ ถ้าไล่เดือกไล่ก็ ไปเยี่ยมบ้านพี่น้อง นี่ยังไม่อยาก ทั้งเบิ่งหนัง ทักทายทักทายกันวันจันทร์เนาะมื้อนี้ กำลังรับชมขอบคุณมากๆค่ะ คุณแม่ดาวเป็นคนใส่เนาะแม่ดาว ยังคือพี่น้อง สวัสดีค่ะอันยอง อันยองละหนึ่ง <laughs> ลบเอาขากล้องกัน อันยองอันยอง พี่น้องก็กินข้าวกินน้ำ ยากเลี้ยงยากง่ายเนาะพี่น้องบางคนก็กินข้าวเด้อเติกบางคนก็กินตะเวนไม่ได้จ้าชัดประชัด พูดคุยทักทายกันย้ำแรงเนาะพี่น้อง วันนี้ก็คิดได้อะไรมาไล่ ตึงยินด่วน <laughs> ติ่งติ่งอันนี้แม่นลูกกันพ่อใหญ่อันนั้นเด้อนี่ไหม ลูกพ่อใหญ่มุนเด้อนี่ไหม ขึ้นแล้วครับจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวตามไป ไล่ซุมือจี เห็นไล่ซุมือจะได้ละเห็นเจ้าอะ ลงมาข้างล่างมันมืด ไม่ได้เปิดไฟ มืดอยู่ด้วยจ้า เฮ็ดให้มันปังๆพี่น้องว่าจะเฮ็ดแบบใดเนาะเฮ็ดให้มันปัง มันจะหาทายนั่นทายนี่มาลงไปซื่อๆเพราะแสดงนี่ยังว่าเป็นนะเนาะ ใส่เนาะขากล้องก็บ่เห็น ทักทายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ้า เข้ามารับชม ปลูกหลายคือเก่าอั่นติ ปลูกมันปลูก บักนัดหลายคือเก่าบ่ ทักทายกัน เปิดการมองเห็นคือเก่าหั่นล่ะ ถ้าบ่ไลฟ์สดไปนำก็สิบ่เปิดการมองเห็น ต้องไล่ไปคุณจำปีไอ้ยังก็เห็นอยู่คุณจำปีนี่เห็น เป็นนั่นกันอยู่ ได้ทักหากันอยู่ เห็น ตอบคอมเมนต์กันอยู่เห็นกันอยู่ คุณจำปีสารคุณกำลังรับชมสวัสดีค่ะ ก็บ่ใครเห็นเจ้าโพด เห็นแต่ไลฟ์สด ถ้านา1 ทุ่มคือเก่านี่แหละ ขึ้นเวลาเก่าคือเก่า ขึ้นเวลา1 ทุ่มคือเก่าเลยจ้า <laughs> สวัสดีด้วยจ้า ทักทายกันได้ถามได้เด้อ เป็นตะพานไว้อยู่ดอกจังบอกเจ้านั่นหนึ่ง เห็นคนเบิ่งหลายเขามาเบิ่งหลาย คอมเมนต์หลายโพดดี แม่ดาว แม่ดาวแล้วผ่านมาแล้วก็เป็น ค่ำของวันจันทร์ค่ะ มาส่ง เพื่อนๆเขานอนปูไฟแวบๆมาเข้ามาในเด้อพี่น้อง เปิดการมองเห็นเปิดบ้านต้อนรับพี่น้องทุกคนด้วยจ้า อันแซ่บหลายเบิ่งตะอ้วนหมด กินข้าวหลาย น้ำมะเร็งว่าจะไปกินหลายกันอดกินหลายบ่ได้ ทักทาย
จีนกับเกาหลีใต้เราต้องลุ้นให้จีนแพ้เกาหลีใต้
<laughs> แต่เน็ตอะไรเอาเน็ตแล้วเราอยู่จากที่เราก็อยู่บ้านใด
และให้แพ้เยอะๆด้วย บทเรียนที่โค้ชของ
คนโมบ่รู้จักว่าไร บ่ได้ไล่เป็นอาทิตย์ มีคนเข้ามาอีกครับมิสซีรีแล้วพี่น้อง เข้ามาได้เลยจ้า
แล้วก็ไม่สติสตังค์เลยเขาก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
ผ่านไปแล้วไหม มาพี่น้อง ไม่เก่ากับอยู่น้ำกันนี่ละ มาพูดคุยทักทายกันนี่นี่นะพี่น้อง ชัยภูมิปู่ชัยภูมิ กำลังรับชมสวัสดีค่ะ จ้าจ้าขอตัวก่อนครับ จ้าจ้า สวัสดีค่ะ ทักทายทักทายค่ะคุณจำปี จ้าคุณสอนศักดิ์ยิ้มเสงี่ยม กำลังรับชมสวัสดีค่ะจำได้บ่ จำกันได้บ่อันเห็นไล่บ่เห็นขึ้นไล่ เมื่อยแล้ว มันหลายอย่างอยู่เด้อเราพูด สวัสดีค่ะทักทายกันยามมื้อแลงแล้วจ้ะ ทักทายทักทายกันค่ะ พี่น้องขอไปทั้งใดเบิดผู้ใดก็ถามหา ว่าคือน้อง อยู่บ้านใดจังหวัดใดก็ถามได้จ้าตอบได้จุจ้า พูดคุยกันได้จ้า ง่วงนอนอยากนอนแล้วพี่น้อง หมู่เว้าก็จากนอนเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ ทักทายกันได้เด้อไปเฮ็ดหยังไปไต้หวันไป เฮ็ดงานเตี่ย ก็ได้ ทักทายทักทายกันจ้าคุณแม่ดาว แม่ดาวกำลัง
นะเขาก็เป็นหญิงสาวแล้วไป แล้วเขาไม่สติสตังค์เลยเขาก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นอนไปแล้วเนี่ย ทักทายทักทายกันจ้าคุณแม่ดาว แม่ดาวกำลังสวัสดีค่ะ กำลังรับชมสวัสดีค่ะคุณสรศักดิ์สมมงละวาน ไล่แน่บ่ไล่แน่ก็ได้ดอกย้ายกับเมื่อยสัน <laughs> ย้ายกับเมื่อยสันมีสมมงแล้วชัยภูมิปู่ชัย